Wellness Podcast พื้นที่ดูแลจิต นิสิตจุฬา
ผมว่าเรื่องการฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่สุดเลยที่เราจะช่วยกันและกันได้ แล้วเราสามารถจะพยายามจะทำความเข้าใจมันและสะท้อนมันออกไปเนี่ยว่าเรารับรู้ได้ตรงกับเขาหรือเปล่าเนี่ยผมว่าไอ้ปลายทางของคำแนะนำหรือการช่วยเหลือเนี่ยมันก็จะตรงประเด็นมากขึ้น
กระบวนการที่ผู้ฟังได้สะท้อนจับประเด็นสรุปความลำดับเรื่องให้ใหม่เงี้ยค่ะมันทำให้เขาอะเข้าใจอารมณ์ตัวเองเข้าใจสถานการณ์ของตัวเองได้ชัดขึ้นนะคะเราให้พื้นที่ตั้งใจรับฟังเขาจริงๆอะมันช่วยทำให้เขาอะได้ค่อยๆสำรวจตัวเองให้ชัดขึ้น
อืมอืมอืม อืม
สวัสดีทุกท่าน และนี่คือ Wellness Podcast You are listening.
จริงๆแล้วในการที่เรามาฟังเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการแก้ปัญหาหรือว่าผลกระทบที่มันมีต่อความรู้สึกนึกคิดของนิสิตยังไงบ้างนะครับ
เวลาเราฟังคนที่มีปัญหาหรือว่าอาจารย์เรานึกภาพอาจารย์นะคะที่พยายามจะช่วยลูกศิษย์แก้ปัญหาเนี่ยเรามักจะ คุยกับเขาเหมือนกับเรา สอบวิทยานิพนธ์นะคะก็คือเราพยายามจะชวนเขาหาสาเหตุหาทางออกเราเรียกว่าการโฟกัสที่ ทาง solution ซึ่ง ในงานวิจัยเนี้ยมันบอกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ว่าเมื่อเราจ้ำไปที่การโฟกัสที่ solution นะคะสมองแต่ว่ามันยังไม่ได้จัดการอารมณ์อะค่ะสมองเขาอะก็จะคิดไม่ออกแต่ว่าภาพมันก็จะเหมือนกับว่าเขาจะฟังแล้วก็เอออตามเราไปแล้วก็เออเออใช่เหมือนเราเคยเจอสถานการณ์กับตัวเองไหมคะว่าเฮ้ยเรารู้ทั้งรู้นะว่ามันควรจะทำอะไรอะแต่ณภาวะนั้นอะทำไมเราถึงผลักดันให้ตัวเองไปลงมือแก้ปัญหาอย่างนั้นไม่ได้นะไอ้ภาพงานวิจัยเนี้ยมันก็เป็นคำตอบของสิ่งนั้นเลยค่ะคือมันบอกว่าพอคนมีอารมณ์ทางลบอะค่ะ judgment มันจะพัวกว่าปกติมันจะลงแรงไม่ได้มันจะตัดสินใจไม่ออกแล้วสุดท้ายอะค่ะพอเขาเจอผู้ช่วยเหลือที่มุ่งไปจัดการที่ solution ก่อนน่ะ เขาก็จะรู้สึกถอยหนีเขาจะเพราะว่ามันจะเกิดวงจรใหม่คือมันจะเกิดอารมณ์ทางลบเพิ่มขึ้นเขาจะรู้สึกกิ้วรู้สึกละอายที่มีคนพยายามจะช่วยเขาแล้วคำแนะนำเหล่านั้นก็ดูสมเหตุสมผลมากๆเลยนะแต่ทำไมฉันทำตามไม่ได้นะ คนที่เขาอาจารย์อุตส่าห์รับฟังเราต้องมากต้องมายอ่ะแต่ทำไมเราถึงไม่ทำตามที่อาจารย์ อุตส่าห์ประคับประคองและชี้ทางเราล่ะเขาก็จะยิ่งถอยห่างจากอาจารย์ไปอะค่ะเมื่อคนติดกับในลูปเนี้ยงานวิจัยยังบอกอีกด้วยว่าเขาอะจะถอยห่างจาก helper มากขึ้น Helper เหล่านั้นอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ อาจจะเป็นอาจารย์ก็ได้ อาจจะเป็นพ่อแม่ก็ได้ หรือแม้แต่อาจจะเป็นนักบำบัดก็ได้ ถ้านักบำบัดเนี่ยไม่ได้จัดการ emotional ที่มัน flooding อยู่นั้นน่ะให้มัน calm ลงก่อน จึงอยากจะชวนอาจารย์เนี่ยมาให้ความสัมพันธ์กับการฟัง ทำยังไงที่เราจะสามารถจัดการอารมณ์ทางลบของคนที่เรากำลังช่วยเหลือได้ก่อน และที่สำคัญก็คือทำยังไงเราถึงจะได้ยินเรื่องของเขาให้ชัดๆอะว่า ตกลงปัญหาที่เขากำลังเจออยู่อะมันคือเรื่องอะไรกันแน่นะ แล้วคำแนะนำของเราที่มันตามมานั้นอะ มันจะได้ตรงจุดจริงๆนะคะ
ครับ ว่าถ้าเราแบ่งอย่างกว้างๆเนี่ยการแก้ปัญหามันมี2แบบอะครับมันคือ problem focus เนาะกับ emotion focus แต่ว่าผมว่าที่เราคุ้นชินกันคือ problem focus นะครับเราจะเอาปัญหาเป็นตัวตั้งแล้วเราก็มาดูว่าปัญหาที่ว่าเนี่ยมันมีทางออกยังไงบ้างซึ่งก็จะมีประโยชน์ในแง่นึง แต่ทีนี้บางทีเวลาคนที่เขามีอารมณ์ความรู้สึกเยอะๆเนี่ยอย่างที่คุณปูนอธิบายไปเนี่ยเขาไม่พร้อมที่จะคิดไม่พร้อมที่จะตัดสินใจหรือไม่พร้อมที่จะทำตามไอ้คำแนะนำที่ว่านั้นหรอกดังนั้นเราก็ต้องให้ความสำคัญกับ emotion focus ด้วยเช่นเดียวกันแล้ววันนี้ผมว่าสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันเรื่องการฟังเนี่ยมันคือการทำงานเพื่อจะได้ช่วยในส่วนของ emotion พอลูกศิษย์มีปัญหาเรื่อง emotion เนี่ย emotion มันไม่ได้แก้ด้วยคำแนะนำเราจะบอกว่าให้เขาปล่อยวาง ให้เขาทำใจให้เขายอมรับความจริงเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากคำแนะนำแต่สิ่งเหล่านี้มันเกิดจากกระบวนการบางอย่างที่มันอยู่ในใจเขาอะนะครับอารมณ์ความรู้สึกมันต้องการพื้นที่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เวลาที่คนเราเศร้าเวลาที่คนเราโกรธเวลาที่คนเราน้อยอกน้อยใจเนี่ย อารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้มันต้องการพื้นที่นะฮะแล้วการฟังนี่เองนะฮะคือการที่เรากำลังให้พื้นที่ แก่อารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้เพื่อทำให้มันเบาบางลงหรือทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึก โอเคขึ้นมันสามารถมีพื้นที่มากพอที่ทำให้อารมณ์อื่นๆเนี่ยมันเข้ามาแทนที่ได้แต่เมื่อใดก็ตามที่มันไม่มีพื้นที่ฮะมันเปรียบเสมือนน้ำที่มันขังอยู่อะฮะพอมันขังอยู่นานๆเข้าเนี่ยน้ำมันก็เริ่มจากน้ำดีมันก็เริ่มกลายเป็นน้ำเสียแล้วมันก็เสียมากขึ้นเรื่อยๆเพราะมันไม่มีพื้นที่ที่จะไปเขาบอกว่าการฟังเนี่ยคือ การกระทำที่เรียบง่ายนะฮะเพราะสิ่งที่จำเป็นที่เราต้องมีก็คือการอยู่กับปัจจุบันแล้วมันก็ต้องอาศัยการฝึกฝนด้วยนะ แต่นอกเหนือจากนั้นนะฮะเราไม่ต้องอาศัยอย่างอื่นเพิ่มเติมเลยนะเราไม่ต้องแนะนำไม่ต้องชี้แนะไม่ต้องพูดจาที่มันดูฉลาดอะไรเลยแต่เราเพียงแต่ต้องเต็มใจมากๆเลยที่เราจะนั่งอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็ฟังคนที่อยู่ตรงหน้า นะครับ ผมว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้กันเราไม่ได้จะเรียนรู้ว่าเราจะฟังเพื่อจะตอบสนองอย่างไรเพื่อจะให้คำแนะนำอย่างไร เพราะว่าโดยธรรมชาตินะฮะผมว่าเราจะฟังกันแบบนั้นในที่ประชุมเราฟังกันเพื่อว่าเอ้ยเราจะแสดงความเห็นยังไงดีนะกับเรื่องนี้ นะครับหรือในวงสนทนาเราฟังเพื่อเราจะได้พูดในฝั่งของเราบ้างนะฮะแต่ในการฟังที่จะเพื่อการช่วยเหลือนะอันนี้ผมย้ำแล้วกันเนาะการฟังเพื่อจะช่วยเหลือคนที่เขามีปัญหาเนี่ยเราจะต้องลดไอ้จุดมุ่งหมายที่ว่า เนี่ยลงมากๆเลยทีเดียว ว่าเราจะทำอะไรแต่เราจะต้องอยู่ตรงนั้นให้เต็มที่ที่สุดนะการฟังมันอาศัยความ พยายาม ความตั้งใจ ความจดจ่อบางอย่างที่จะฟังมันเหมือนกัน นะครับ และถามว่าเรามีความตั้งใจความจดจ่อที่ว่านี้กับทุกๆสถานการณ์ในชีวิตไหมแน่นอนคำตอบคือไม่ เราไม่ได้ตั้งใจฟังทุกอย่างอยู่แล้วนะแต่เราตั้งใจฟังเฉพาะเรื่องที่มันสำคัญกับเรา นะครับ เราตั้งใจฟังเฉพาะเรื่องที่มันสำคัญกับเราแต่ในทางกลับกันนะฮะ แต่พอเราเป็นคนที่อยากพูดเป็นคนที่จะพูดนะเป็นคนที่มีอะไรจะสื่อสารเนี่ย เรามักจะรู้สึกว่าเราอยากให้คนอื่นเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราพูดนะแต่เราเลือกนะเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับทุกอย่างหรอกใครพูดอะไรมาแล้วอาจจะฟังมันผ่านก็ได้แต่พอเราอยู่ในบทบาทที่เราเป็นคนที่มีอะไรจะสื่อสารนะฮะเราอยากจะให้เสียงของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนั้น นะครับลองนึกภาพถ้าเราเข้าไปในร้านอาหารนะฮะ แล้วเหมือนกับว่าคนที่เขารับออเดอร์เนี่ยเขาก็อาจจะ มองซ้ายมองขวาไม่มองหน้าเราอะฮะ ผมว่าต่อให้เราพูดนะแล้วเราก็รู้ว่าเขาฟังเราอยู่นะแต่ท่าทีที่ไม่ใส่ใจของเขาเนี่ยผมว่ามันส่งผลกระทบต่อความรู้สึกเรา พอสมควรนะ ครับแม้เราจะรู้ว่าอีกฝ่ายฟังเราอยู่แต่ว่าถ้าเขามีทีท่าที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราจะพูดเนี่ยมันมีผลมากๆเราฟังคนคนนึงอยู่แต่ในขณะเดียวกันในหัวเราก็คิดไปด้วยนะเฮ้ยเราช่วยเขายังไงดีเราจะให้คำแนะนำยังไงดีมันเหมือนประสิทธิภาพในการฟังมันก็ลดลงไปแล้วระดับหนึ่งเพราะเรากำลังทำสองอย่างสลับไปสลับมาอยู่ฟังปุ๊บเฮ้ยทำช่วยยังไงดีฟังปุ๊บจะแนะนำยังไงดีนะฮะแต่ทีนี้สิ่งที่เราจะชวนก็คือวางไอ้ส่วนของคำแนะนำหรือการคิดหาทางออกหรือการตอบสนองลงก่อน แต่เราจะแค่ฟังเฉยๆอะ ฟังเพื่อจะได้อยู่กับเขาตรงนั้นจริงๆนะครับฟังเพื่อจะได้ทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่มีอย่างอื่นที่สำคัญที่สุดแล้วนอกเหนือจากการที่เราจะนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยกันนะครับนี่คือความหมายของการฟังก่อนจะฟังนะครับผมว่ามันมีอุปสรรค ที่มันขัดขวางเราอยู่นะไม่ให้เราฟัง สิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งสื่อสารกับเราเนี่ย ได้โดยเข้าใจมันอย่างแท้จริงเนาะ อุปสรรคที่สำคัญที่ว่าเนี่ยมันก็จะมีทั้งภายนอกและภายในนะครับภายนอกเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทุกท่านก็เห็นชัดกันดีเนาะอาจจะเป็นเรื่องสภาพแวดล้อมก็ได้ที่มันมีเสียงรบกวนนะครับหรือมันเป็นบรรยากาศที่มันไม่เหมาะเป็นเวลาที่มันไม่มี ภายนอกผมว่ามันไม่ค่อยเรียกว่าไงดีมันไม่ซับซ้อนอ่ะเราพอเห็นภาพชัดอยู่แล้วก็จัดการได้ไม่ยากนัก แต่สิ่งที่จัดการได้ยากกว่าครับมันคือเรื่องของภายใน นะครับเพราะเมื่อใดก็ตามที่เราฟังนะครับ มันมักจะมีอะไรบางอย่างในใจเราที่มันทำงานไปพร้อมๆกันเสมอเนาะ มันจะมีการประเมินนะครับว่าเฮ้ยอันนี้ที่เขาพูดมามันใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงดีไม่ดีนะมันมีการตัดสิน ว่าเขาควรทำแบบนี้ไหมหรือเขาไม่ควรทำแบบนี้สิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่ดีหรือแย่นะฮะ กระบวนการเหล่านี้มันเกิดขึ้นแทบจะตลอดเวลากระบวนการเหล่านี้มันทำงานในใจเราอยู่ซึ่งเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะ และเราก็ไม่มีทางที่จะเอามันออกไปด้วยนะแต่ผมว่าเราเรียนรู้ที่ จะรู้จักมันเนี่ยแล้วก็อยู่กับมันได้นะ อย่างน้อยๆพูดง่ายๆก็คือเราเท่าทันอคติเราเท่าทันสิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจเราได้ในขณะที่เราฟังอีกฝ่ายแต่เราแค่ป้องกันนะฮะ ไม่ให้มันออกมาไม่ให้มันเข้ามารบกวนการฟังของเรา นะครับความหมายของการฟังจริงๆเราใช้ทั้งหมดนะฮะใช้ทั้งหมดในตัวเราอะ เราใช้ทั้งตาเรานะฮะเราใช้ทั้งหู นะครับเราใช้ทั้งทุกส่วนในร่างกายเราเลยนะในการฟังเพราะการฟังมันไม่ใช่แค่เรา passive อะคือเรารับอะ แต่ในกระบวนการฟังเนี่ยมันมีทั้งการรับและการตอบสนองอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะเวลาเราฟังใครสักคนหนึ่งนะผมว่าเราก็จะมีการสื่อสารกลับไปด้วยสีหน้าท่าทางด้วยแววตา ด้วยแบบอะไรบางอย่างที่เราพยายามจะสื่อสารว่าเฮ้ยเรานั่งฟังคุณอยู่จริงๆนะจริงๆแล้วความเห็นใจของเรา ความสงสารของเรา กับการที่เรารับรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งกำลัง อะไรอะ เสียใจหรือเป็นทุกข์อย่างหนักเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันเลยเนาะ
ค่ะ
เพราะเมื่อใดก็ตามที่เรารับรู้ แล้วเรารู้สึกสงสารเนี่ยแสดงว่าตอนนั้นเรากำลังโฟกัสที่ตัวเรา เรารู้สึกสงสารเขา แต่การโฟกัสที่ตัวเขามันคือการรับรู้เขารู้สึกยังไงล่ะกับสถานการณ์ที่เขากำลังเจออยู่
ค่ะ ถ้าเกิดทุกท่านโฟกัสที่ตัวเองความรู้สึกสงสารความรู้สึกเมตตาความรู้สึกเห็นอกเห็นใจอะค่ะ
อือฮึ
เราลองสังเกตดูว่าแล้วเราอะในฐานะที่ถ้าเราอยู่ตรงนั้นเราจะ action อะไรอะ การโฟกัสที่ไหนอะค่ะมันเป็นตัวกำหนด direction ของ action ที่เราจะกระทำต่อ
อืม
เมื่อเราได้รับรู้สิ่งเหล่านั้นเนาะ
อือฮึ
เช่นถ้าเราโฟกัสที่ตัวเราอะค่ะเรารู้สึกสงสารเห็นใจอะค่ะ action เราอาจจะเป็นช่วยเหลือเลยนะเราอาจจะเป็นแบบ
อืม
แสดงความเมตตาสงสารออกไป พยายามจะหาทางช่วยเขาให้ผ่านสถานการณ์นี้ให้ได้มันมีเส้นแบ่งบางๆเล็กๆแค่นี้เองอะค่ะที่มันเป็นรายละเอียดที่ทำให้การช่วยเหลือมันกลมกล่อมมันแบบจะตรงใจกับคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆและที่สำคัญก็คือมันอาจจะทำให้เขาแบบไม่รู้สึกแบบบางคนเนี่ย
อืม อือฮึ
พอมุ่งไปก่อนอะถ้าเกิดเขาเป็นคนแคร์เรื่องศักดิ์ศรีมากๆทั้งๆที่เขาก็ยังจำเป็นจะต้องแบบได้รับการดูแลเรื่องปากท้องอะเขาอาจจะปฏิเสธความช่วยเหลือนั้นไปเลยก็เป็นไปได้จะต้องฟังเสียงตัวเองเนี่ยค่ะเพื่อให้เราได้ประเมินตัวเองว่าเรากำลังพร้อมหรือไม่พร้อมเรากำลังวุ่นวายหรือเรากำลังว่างที่จะ ไปช่วย คนที่เขาเดินเข้ามาหาเรานะคะหลายๆครั้งเนี่ยค่ะ เวลาอาจารย์เนี่ยเรามีหมวกเป็นอาจารย์เนาะถ้าเกิดว่าเราไม่เท่าทันเนี่ยค่ะ หรือว่าตัวปูนที่เป็นนักจิตวิทยาเรามีบทบาทที่ เรา ถอดออกไม่ทันว่าเฮ้ยเราจะต้องเป็นผู้ช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลามีคนเดินเข้ามาหาในขณะที่เรากำลัง ไม่เท่าทันว่าเรากำลังยุ่งอยู่เรากำลังรีบเราอาจจะกำลังจะต้องมีงานด่วนบางอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราไปนั่งฟังทันทีอย่างเงี้ยบางทีการช่วยเหลือนั้นนะมันก็อาจจะไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราฟังแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังจะต้องรีบ ยุติจากงานรีบออกจากออฟฟิศเพื่อที่จะไปรับลูกแล้วแหละเรากำลังกังวลว่าตอนนี้เราเริ่มจะไปรับลูกสายแล้วด้วย
อือฮึ
แต่ว่ามีลูกศิษย์มาเคาะประตูในนาทีนั้นเนี่ยค่ะถ้าเราฟังเสียงของเราให้ทันเนี่ยค่ะเราก็สามารถที่จะบอกลูกศิษย์ได้นะว่าเฮ้ยครูกำลังจะไปรับลูก คุณครูอยากฟังคุณนะ ครูอยากให้แล้วครูอยากจะฟังคุณให้เต็มที่เลยงั้นขอครูออกไปรับลูกคุณรอครูอยู่ที่เนี่ยสัก30นาทีได้ไหมเดี๋ยวครู ไปรับลูกที่สาธิตแล้วครูกลับมาฟังมาคุยกับคุณหรือว่าคุณรอครูอยู่แถวนี้ก่อนแล้วเรากลับมาเจอกันอีก30นาทีได้ไหมมันเป็นอะไรแบบนี้เองที่มันเป็นธรรมชาติที่มันไม่มีผิดไม่มีถูกเลยอะค่ะแต่เพียงแต่ว่าข้อสำคัญก็คือทำยังไงที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเป็นพื้นที่ว่างที่จะให้ความว่างนั้นมันสามารถที่จะไปช่วยเหลืออีกฝ่ายได้อย่างเต็มที่นะคะพอเราตั้งใจจะฟังใครสักคนเนี่ยค่ะมันก็จะมีสิ่งที่เราแยกมาให้เข้าใจง่ายเนี่ยค่ะก็คือ
อือฮึ
มันมีสิ่งที่เราจะฟังเนี่ยอยู่3ระดับด้วยกันนะคะ เราฟังอะไรบ้างนะคะก็คือเราฟังที่เรื่องราว เราฟังที่อารมณ์ความรู้สึกแล้วเราก็ฟังที่ความต้องการ ซึ่งเขาอาจจะถ่ายทอดหรือสื่อสารให้กับเราเนี่ยผ่านเสียงก็ได้ผ่านภาษาท่าทาง ผ่านแววตาผ่านอากัปกิริยางอไหล่ห่อหลังทุกอย่างอะค่ะมันเป็นการสื่อสารทั้งหมดเลยนะคะโดยที่สารที่เขาส่งให้เราเนี่ยค่ะขอให้เราตระหนักว่าทุกๆสารที่ ส่งออกมามันมี3ชั้นอยู่เสมอมันมีเรื่องราวมันมีความรู้สึกแล้วมันก็มีความต้องการ ตัวเรื่องราวมันเป็นอะไรบ้างมันก็ อันเนี้ยมันเรียบง่ายมากๆเลยค่ะแล้วปูนว่าทุกๆท่านเนี่ยแบบ จับประเด็นได้ชาร์ปมากๆนะคะใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรทำไม เหล่านี้เป็นเรื่องราวนะคะสถานการณ์ตัวละครเหตุการณ์เหล่านี้คือเรื่องราวทั้งหมดแต่เราเคยสังเกตไหมคะว่าหลายๆครั้งอะค่ะที่เวลาคนคนหนึ่งสื่อสารนะคะเขาอาจจะไม่ได้เขาโดยธรรมชาติด้วยมันอาจจะเป็น เราอาจจะเจอแบบ
อืม
ที่คนน่ะสื่อสารเรื่องราวมากกว่า เราเจอน้อยอ่ะที่เราจะเจอคนที่อยู่ๆแบบมาคุยกับเราแล้วบอกว่าวันนี้เขารู้สึกเศร้า
อืม
เพราะ บลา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 ธรรมชาติของคนเราสังเกตกันไหมคะว่าเวลาคนมาเล่าอะค่ะเขาจะเล่าที่เรื่องก่อนว่า มันเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาจะละเอาไว้เขาจะไม่พูดถึงความรู้สึกว่ารู้สึกอะไร แต่ว่าในเรื่องราวเนี่ยค่ะถ้าเราสังเกต เราก็จะเห็นว่าผู้พูดอะเขามีขั้วอารมณ์บางอย่างเอาแยกง่ายๆก่อนก็คือขั้วลบหรือขั้วบวก ถ้าเรา detect ได้ว่าเป็นขั้วลบอะค่ะชั้นของขั้วลบก็มี detail ของถ้อยคำเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อืม
ขั้วบวกก็เช่นกันมันก็จะมีคำที่แทนอารมณ์บวกเนี่ยมากมายเต็มไปหมดนะคะแต่โดยธรรมชาติอะค่ะเขาก็จะไม่บอกเราตรงๆนะดิ่งค่ะ เขาจะไม่บอกเราตรงๆว่า เขากำลังรู้สึกอะไรอยู่แต่ เราจะต้องไปอ่านน่ะ
อืม
จากชั้นของเรื่องราวที่เขากำลังเล่าให้เราฟังว่าสถานการณ์เรื่องราวที่เขากำลังพูดเนี่ย เพราะมันมี feeling บางอย่างอยู่นะแล้วใต้ชั้นของ feeling ไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ มันมีความต้องการ ที่มันผลักดันให้มันมีเสียงนั้นเกิดขึ้น ถ้า ทางจิตวิทยานะคะเขาบอกว่า ถ้ามนุษย์เนี่ย ใจข้างในมัน ไม่มีความต้องการอ่ะมันก็จะไม่มีเสียงเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีเสียงอะค่ะก็คือเพราะว่ามันมีความต้องการบางอย่างที่ขับดันออกมาให้ส่งเสียงแม้แต่เราบรรยายเนี่ยเราก็มีความต้องการอยากจะให้ ผู้เรียนได้รับความรู้ได้รับข้อมูลบางอย่างเราจึงส่งเสียงนะคะดังนั้นเนี่ยไอตัวชั้นความต้องการเนี่ยมันเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดเลยที่จะผลักดันให้มันมีเสียงที่เกิดขึ้นนะคะ
คือเรียกได้ว่าในทุกๆการสื่อสารแล้วกันมันมีทั้ง 3ส่วนเนี้ยมาพร้อมกันมันแยกออกจากกันไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่าส่วนที่เรามักจะรับรู้ได้ชัดเนี่ยมันคือเรื่องราว
อืม
ความรู้สึกก็พอรับรู้ได้บ้างผ่านการ assume เอาจากสีหน้าแววตาท่าทางแต่ตัวความต้องการเนี่ยเป็นสิ่งที่รับรู้ได้ไม่ชัดที่สุดแล้วถ้าเขาไม่พูดออกมาตรงๆแต่มันก็คือนัยยะทั้งหมดของการที่สื่อสารสิ่งเหล่านี้ออกมานะครับเหมือนกับที่คุณปูนบอกแหละว่าเมื่อใดก็ตามที่มันมีเสียงเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสียงที่อยู่ข้างในใจหรือเสียงที่มันเปล่งออกมาเนี่ยเมื่อนั้นมันก็แสดงว่ามันมีนัยยะของความต้องการบางอย่างอยู่
ค่ะ
เหมือนถ้าตอนนี้เสียงในใจทุกท่านคือเมื่อไหร่จะจบนะ นะ
ค่ะ
<laughs> เมื่อไหร่จะจบหมายความว่าไงเอ้ยมันสะท้อนได้หลายความหมายเลยนะเมื่อไหร่จะจบนี่คือมันดูเหมือนเป็นคำถามเพราะว่าเมื่อไหร่จะจบจริงๆทุกท่านรู้อยู่แล้วไงก็คือเที่ยงไงแต่คำว่าเมื่อไหร่จะจบนะเนี่ยมันไม่ใช่คำถามอะ
อา อา
แต่มันเป็นการแสดงออกถึงอะไรบางอย่างเนาะอาจจะเป็นความรู้สึกเบื่อเซ็งหรือเปล่ามาฟังอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องฟังแล้วไม่เห็นได้ประโยชน์อะไรเลยสมมุตินะอาจจะเป็นความเบื่อความเซ็ง
อืม อา
ความรู้สึก
หรืออีกฝั่งหนึ่งคือเป็นความกังวลเพราะมีงานที่แบบว่าจะต้องรีบไปจัดการ
แต่ถามว่าแต่คำพูดมันไม่ได้สะท้อนความรู้สึกขนาดนั้นแต่มันมีความรู้สึกแฝงอยู่นะ
อืม อืม
แล้วความต้องการก็คือเฮ้ยอยากให้มันจบเร็วๆจะได้เอาเวลาเนี่ยไปทำธุระอื่นๆต่ออย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั้นในประโยคนึงมันอาจจะมีนัยยะมากมายเลยทีเดียวก็ได้เมื่อเรารับรู้ชัดๆว่าอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกยังไงอยู่เนี่ยผมว่ามันจะชัดเจนต่อว่าเราจะตอบสนองกับเขายังไง
ค่ะ
แต่พอเรารับรู้ไม่ชัดแต่มันดูคลุมเครือนะเฮ้ยไม่แน่ใจมันตกลงรู้สึกยังไงกันแน่เนี่ยการตอบสนองเรามันก็จะคลุมเครือไปด้วยเหมือนกันนะฮะ
อืม ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดความชัดเจนของเราอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้แต่ขอให้ชัดเจนไว้ก่อนว่าเฮ้ยที่เรารับรู้เนี่ย มันคืออะไรกันแน่นะมันคือความเศร้าใช่ไหมมันคือความผิดหวัง มันคือความตกใจมันคืออะไรกันแน่นะที่เรารับรู้จาก
อืม อืม
มวลการสื่อสารของเขาออกมาเนี่ยผมว่ารับรู้ตรงนั้นให้ชัดก่อน
ค่ะ พอเราเข้าใจมวลของเขาได้ประมาณเนี้ยค่ะมันก็จะกำหนดทิศทางเราในฐานะผู้ช่วยเหลือนะว่าเอ้ยเรารู้ว่าเขาช็อกเรารู้ว่าเขาแบบ กำลังหวั่นไหวมากๆที่จะแบบผ่านนาทีนี้เลยอะค่ะนาทีอารมณ์เนี้ยค่ะเราก็จะอยู่กับเขาเราก็จะช่วยรับฟังทำให้มันไล่เลียงก่อนนะคะว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไม่รู้เราก็ยิ่งไม่รู้เข้าไปใหญ่ เราก็ยิ่งไม่รู้เข้าไปใหญ่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาวะเนี่ยอะไรเงี้ยค่ะแต่การที่เราอยู่กับเขาอ่ะมันก็จะเป็นท่าทีที่จะทำให้เราแบบค่อยๆเข้าใจสถานการณ์ร่วมไปกับการ ระบายของเขาร่วมไปกับการที่เขาจะได้พรั่งพรูมันออกมา
การฟังเนี่ยไอ้น้ำหนักมันอยู่ที่การฟังเยอะก็จริงเนาะแต่มันจะมีการตอบสนองหลังจากที่เราฟังแล้วก็ได้ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนที่ก้ำๆกึ่งๆก็คือ เมื่อเราฟังเห็นแล้วแหละว่ามันมี3ระดับชั้นเนี่ย เนื้อหาความรู้สึกและความต้องการเรารับรู้ในใจเราแล้วเนาะว่า ที่ทุกท่านพิมพ์มาเนี่ยเขารู้สึกอย่างนั้นเขารู้สึกแบบนี้เนี่ยแต่ขั้นตอนต่อมาที่คุณปูนพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ก็คือ เวลาที่เราจะคุยกับเขาต่อแน่นอนเราคงไม่ได้นั่งฟังเงียบๆไปทั้งชั่วโมงหรือว่านั่งฟังไปให้เขาพูดไปเรื่อยๆแต่ว่าเราสามารถมีการตอบสนองได้นะว่า เมื่อเราฟังแล้วเรารับรู้ชัดแล้วโอ้โหเขาลังเลเขาสับสนมากๆเลยเนี่ย สิ่งที่เราทำได้ต่อมาก็คือพูดหรือสะท้อนมันออกมานะว่าเราฟังแล้ว เรารับรู้ความรู้สึกของเขาว่าอย่างไร เพื่อสะท้อนกลับออกมา แต่เป็นคนละเรื่องกับฟังแล้วเรามีความคิดเห็นอย่างไรนะ ฟังแล้วเรามีคำแนะนำอย่างไรเป็นคนละเรื่องกันยังไม่ไปไม่ถึงจุดนั้นเอาจุดแค่ว่าฟังแล้วเราเหมือนกับอาจารย์จะบอกว่าครูฟังแล้วดูเธอสับสนมากๆเลยนะก็ได้ มันเหมือนว่าถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างเรากับเขาเนี่ยเรากำลังเดินคู่ขนานกันไปฮะเราจะไม่ได้นำเขาไป มันเหมือนกับถ้าเขาบอกว่าเขาสับสน เราก็จะรับรู้ว่าเขาสับสนมันไปคู่กันแต่ถ้าเราเขาบอกเขาสับสนเราบอกว่าเฮ้ยงั้นเธอ ควร drop นะเรากำลังนำหน้าเขาไปเพราะมันเป็นคนละเรื่องเดียวกันละตอนเนี้ยไอการฟังมันคือการที่เราค่อยๆเดินแบบคู่ขนานกันไปเนาะ แต่ทีนี้แน่นอนแหละมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยคุ้นชินกันเพราะเรามักจะรับรู้อยู่ข้างในรู้แล้วว่าเธอเศร้ารู้แล้วว่าเธอนู่นนี่นั่นแต่เราจะไม่ค่อย สะท้อนหรือเราไม่ค่อยที่จะสื่อสารกลับออกไปว่าเอ้ยที่เราฟังเนี่ย เรารับรู้ ว่ายังไง
อื
ไอ้การสะท้อนกลับออกไปมันก็มีประโยชน์ในหลายๆแง่มุมนะฮะแง่มุมที่1ก็คือมันทำให้เราได้เช็ค ว่าเอ้ยที่เรารับรู้เนี่ย มันตรงหรือเปล่าซึ่งบางครั้งหรือบ่อยครั้งด้วยซ้ำนะฮะว่ามันไม่ตรง เรารับรู้ว่ามันเกินไปกว่าที่เขารู้สึก เขาอาจจะแค่รู้สึกเครียดๆเซ็งๆแต่เรารับรู้โอ้โหเขาเศร้ามากๆเขาแย่มากๆมันอาจจะไม่ขนาดนั้นก็ได้ หรือบางทีเราก็อาจจะรับรู้น้อยไปกว่าที่เขารู้สึก นะเขารู้สึกว่าโอ้โลกมันพังทลายแล้วแต่เราแค่รู้สึกว่าเขาเศร้า มันอาจจะน้ำหนักไม่เท่ากันก็เป็นไปได้ผมว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแต่ว่าการสะท้อนออกมาเนี่ยมันทำให้เราได้ค่อยๆปรับจูนกันนะว่าสิ่งที่เรารับรู้กับสิ่งที่เขารู้สึกจริงๆเนี่ย มันตรงกันหรือเปล่า นะครับ